สวัสดีจ้าพบกับช่อง
เหนือไนซ์ Channel จ้า
แม่เราจ้ามื้อนี้เนี่ยพวกหลานเนี่ยพากันมานะค่ะทุกคน ซึ่งมื้อนี้อีพ่อเนี่ยพาพวกหลานมาเฮ็ดนา
ปลูกต้นไม้จ้ะ
แม่นจ้ามาปลูกต้นไม้ละกะที่สำคัญที่อีพ่อมามื้อนี้อีพ่อกะมาสูบน้ำ
น้ำโดยเฉพาะด้วยจ้ะ
แม่นจ้ะพวกระหว่างถ่ายอีพ่อเนี่ยพวกหลานก็เลยมาทำการ แต่งหน้าให้น้องค่ะทุกคนซึ่งอุปกรณ์กะพร้อมพอดีเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวหลานรีวิวก่อนว่ามีอีหยังแน่อันดับแรกเลยนะคะ <laughs> ตามนี่ค่ะ อันนี้ก็คือแป้งค่ะตัวนี้กับแป้งค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นแป้ง ดูด <laughs>
ดูดความมันจ้ะ
แป้งระงับหน้ามันเพื่อลดการเกิดสิวค่ะทุกคน อันนี้ของเภสัชค่ะ
ดู
ส่วนอันนี้ด้วยค่ะของเด็กจอห์นสันคลาสสิกเบบี้พาวเดอร์ค่ะ อันนี้เป็นแป้งทาดากเด็กน้อยค่ะพวกเราก็มาใส่ไปก่อน เรามาไหนอีหยังแน่
นี่นะจ๊ะเป็นลิปก้อนโตนะจ๊ะ
แมนจ้ะเดี๋ยว
อันนี้สิเป็นลิปแดงทาติดทนนานทั้งมือเลยนะจ๊ะส่วนนี้เป็นลิป
ลิปเบบี้ไบเบอร์15ค่ะทุกคน เอามาทาปากให้ทั้งนอกมันสีเข้มๆขึ้นค่ะ ต่อไปมีอย่างอีก
จ้ะ ส่วนนี้นะจ๊ะก็คือ ลิปปัดคิ้วนะจ๊ะปัดให้มันเข้มขึ้นแล้วมันก็จะแบบสีสวย
แม่นจ้ะมีอยู่สองอย่างนะคะก็คือเป็นมีอยู่สองสีว่าผิดเป็นสีดำเด้อค่ะแล้วก็เป็นสีขาวใสเด้อค่ะ อันนี้แม่ซื้อมาให้ตอนนั้นแม่ซื้อผิดส่วนอันนี้เด้อค่ะที่เราต้องการต้องเป็นแบบนี้ค่ะใส่เบิร์ดไปหลายอันแล้ว อันนี้คือสองอันที่ซื้อมาใส่ค่ะมีสามอัน ต่อไป <laughs>
นี่ก็จะเป็นลิปห่อที่มันเฮ็ดให้สีเข้มขึ้นนะจ๊ะแล้วก็สีสวยเวลาทาปากปากก็จะเป็นแบบนี้
ประมาณนี้ค่ะ เบิดกระเป๋าแล้ว
หยัง
อ๋อนี่จ้ะ
นี่เด้อจ้ะคือลิปมัน
อันสุดท้ายค่ะ เป็นลิปมันค่ะทุกคน
สีสวยๆนะจ๊ะสีชมพูแป้งเลย
แมนจ้ะข้าสั้นเดี๋ยวเราสิมาเริ่มแต่งหน้าให้น้องเลยได้อค่ะเดี๋ยวมื้อนี้อาจจะแต่งแบบเบาๆให้บ่หนา
แม่จ้ะพวกเขาสองคนก็สิเปลี่ยนกันแต่งนะจ๊ะ
อะบอดี นายอย่าหาเรื่องสิ อันดับแรกเลยค่ะ
ได้นะสิแต่งให้หลาก่อน
อ่ะ ให้เลือกอะไรอยากใส่แป้งใดสองอันเนี่ย
ใส่แป้ง
แป้งทาดากเด็กน้อยหรือว่าแป้งดูดความมัน สิทาผู้ละเครื่องหน้าบ่
แม่
โอเคจัดไปน้องสิทาเครื่องหน้าเดี๋ยวทุกคนต้องบอกให้พอมันน้อง
แต่บ่แม่นให้เต็มหน้าก็ต้องเอาบอกหลาย
อายกำลังบรรลุ
บ่
<laughs> อ่ะเขาเทออกมาเลยเด้อค่ะประมาณนี้อ่ะไหนมา
เอาเด้อ
น่าจะท้าให้น้องบอกอุ๊ยดำปีเลยอะ เดี๋ยวต้องเยอะมานี่เดี๋ยวแสง เอาไหมนี่เด้อค่ะหลักสิมาท้าให้น้องค่ะ เอา
เดี๋ยวค่ะบอกแล้ว
<laughs> บ่บอก เออ เดี๋ยวสิทาให้บ่ว่าบ่ร้อยพออีหล่าเป็นคนผิวขาวแล้วก็แบบพอทาเข้าไปก็โอเคพอดีเลย
กะแสบตาเลยจ้ะมันเข้าตาเต็มไปหมดเลย
ได้สิทาหน้าผากให้ฟืบฝุ่นแล้วเท่ เออบับบับบับ เป็นจังไดล่ะสวยได้ให้กระจกเบิ่งพะนาดูให้เขาเบิ่งดูนี่อันนี้ก็คือทารองไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวทาคอน้องพร้อมเขาสิบ่ให้หน้ามันลอยค่ะต้องทาคอพร้อม
แม่นจ้ะขนาดเสร็จแล้วเดี๋ยวนะ
แม่บังบัง
เดี๋ยวเราจะตั้งให้นะเดี๋ยวจ้ะสวยๆเลย
บ่ต้องเลย เงียบกริบ
เหนือ
เงียบกริบปึ๊บ
คือแบบนี้ใช้ทำมือแล้วนะ พอแล้ว
ยัง
ไปได้จ้ะกัน
โอเคค่ะก็ใส่กระทะต่อเลย เอ้ย
มันก็เข้าตาแล้วจ้ะมันก็หอมดี
เขาตาแต่หอมดีสุดยอดมากเลยอ่ะเป็นตาที่สามารถเบิ่งเห็นได้น้ำแล้วก็ได้กินพร้อมสุดยอด ขอโทษ
แซ่บเหมือนกันจ้ะ หวานหวาน ขมนิดๆปลาแรมปลาแรมจ้ะ
เออ แต่ทาดูหน้าผากร้อย
ลื่นเบิด แซ่บ
ในเกียร์ด้วย
แค่ทาแป้งก็กินไปแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ แล้วก็ใช้กระจกลงนะจ้ะ
แอมต่อไปด้วยค่ะ ให้นายเลือก
น่าจะแล้วนี่หน้าละโคตรวอก
ให้นายเลือกน่าจะใส่สีใสหรือว่าสีดำ
ขอ
มีแต่แนวแปลกๆให้อาเฮ็ดมาได้สีทาสีดำให้ก่อนละกันทาเลยนะคะ อันนี้เป็น
ทาสีอ่อนก่อน
บ่ไงสีดำกับ
ไม่ต้องอ่อนไปเข้ม
ต้องล็อกไว้ไง
กองเข้าไปแล้วก็ทำมันแล้วว่า
ได้ทางน้ำมัน
แต่
เดี๋ยวทาคิ้วให้น้องก่อน ทำอีกแล้วเอาหน้าเข้ามา เด้อดำ
ปากโคตรซีด
เออกลับแล้ว
ทาจะ
มันต้องเล็ง
เดี๋ยวทาฟัง
เราต้อง ในเย็บเข้ามาเลยกล้องไม่ได้ อย่าบาดจีไปหน่อยเลย เอ้ยเวลาอธิษฐานต้องเบิ่งสิแสงเสบ่หาย
ทาดี
ใน
อย่าเอา
เออบ่ ทาอีกนิดนึงนะจ๊ะ
ตั้งเลยอะ
มาแล้วเติมอีกนิดนึงอ่ะ มา
บอกลงให้เก็บนิ้วก้อยหลับบาทีปะแลมปะแลม
เก็บแล้ว บาจีไปแล้ว <laughs> เอ้ยอย่ามาไปผม ทำไมเลยคิว
เราต้องจับไว้แบบนี้นะ
เอามาแล้วค่ะ หลังจากที่เขาปัดคิ้วแล้วเด้อค่ะทุกคนต่อไปเขาก็สิ
เป็นทรงมากเลยแต่ว่ามีอย่างพัฒนาขึ้นเลย เหมือนเดิม
ต่อไปเด้อค่ะเขาจะมาทาอย่างดี
ค่ะลิปจ้ะ หล่าเด้อจ้ะบ่มักใส่ลิปเด้อนะใส่ ลิปมันสีชมพูตา คอโลลิป
Color
ลิป
เดี๋ยวเราจะทาลิปมันให้ก่อนค่ะแล้วก็ตามด้วยลิปอันนี้ทางในแล้วก็ตามด้วยสีนี่ทางในทางนอกอีกก็ใส่ประมาณ ตัวนี้ก็ใส่อยู่แค่3อันค่ะทุกคน มาเริ่มเลย หันหน้าไปไอเจเขาเห็นเนาะ
โอ้ย เสือมากันเลยล่ะ
สภาพ
สวยมากเลยจ้ะทุกคน
แม่นจ้ะต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวเราทานี่ไว้ทางในก่อนทานี่ไว้ทางในจ้ะ เฮ็ดนี่เราเซตามพวกที่ใน TikTok เฮ็ดในเฮ็ดเสียงเขาด้วย โหเขาเฮ็ดไปเฮ็ดหยังอ่ะอันนี้เดี๋ยวขยะทาแดงมาค่ะเดี๋ยวมันสีแดงแปดแปด มีแป้ตามมานำ อะไรเขาเห็นพร้อมจะได้รู้ว่าไอเฮ็ดจังได ใน
ระบาย มาปะเอาความแบบนั้น
เอาไหม เป็นการทาลิปโดยทายากเฮ็ดอีหยังเนี่ยอีหยังง่ายๆว่าเฮ็ดอีหยังยากๆงง
ทำเรื่องของก็
อีกรอบนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะทุกคน อีกนิดนึงนะ
เฮ้ย
ไหน <laughs> มันเปื้อนขอบเนี่ยเห็นปะ ไอ้มันเกิดกันอ่ะ ไอ้เด้อค่ะพอท้าแล้วเด้อค่ะก็สิเป็นประมาณนี้ นะคะ
รีดไปเลยจ้ะ
เสร็จแล้วจ้ะที่สุดท้ายก็คือ รีบอย่างไหนรีวิวดูหน่อยอันนี้รีบอย่าง
ใหญ่
เก็บไปไอ้ยังมาป้ายไอ้ นั่นเปื้อนเลย ไอ้อ่ะเอามันแห้งติดมือไหนไปละ แต่ส่วนกระทารีบไปด้วยค่ะอุ้ยหน้าดำอ่ะเดี๋ยว
เอ๊ะ
ทาลิป
เอาจะมาทาลิปต่อแล้วจ้ะเป็นลิปเบบี้ใหม่กลิ่นเหม็นหอจัดนะ
ก็จริงของเรากับเหม็นบ่ต่างกัน เอาไหมมา
เดี๋ยว ไปแล้ว หาบ่เกิ่งกันเลยอะ
หาว่าเกิดกันเลยเอาไทยกับลาวรวมกัน ทุกคนค่ะ แล้วให้เขาเบิ่งเด้อ
ต่อไปนะจ๊ะก็สิเป็นคิวลาท้าให้ไอเหนือเด้อจ้า
เดี๋ยวอันนี้ก็คือแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอ่ะให้เบิ่งไกลๆเลยเห็นว่า นี่อันนี้คือทาแป้งแล้วเด้อค่ะพอทาแป้งเสร็จแล้วเนี่ยหลักก็มาปัดคิ้วให้น้องค่ะทุกคนพอปัดคิ้วเสร็จแล้วหลักก็มาทาปากให้น้องค่ะ
แม่นจ้ะ
มีลิปอย่างแน่นะว่าไม่ดู
มีลิป
นี่อันแรกเลยค่ะอันนี้เป็นลิปอันแรกเดี๋ยว
ลิปมันคัลเลอร์ลิป
แบนมันอยู่ไหน แบนอยู่นี่ อ้าว
นี่เด้อจ้า
อันนี้ก็แบนมันแมนจ้ะ
และก็ลิปอันนี้เด้อจ้า
บ่แมน
แล้วก็ลิปอันนี้
แมนจ้ะอันนี้คือลิปอันที่สองที่ใส่ด้วยค่ะทุกคน
และก็ลิปเลบีไบรนี่เด้อจ้า
แมนจ้ะ
ใครเห็นปะ
นี่ ต่อมาด้วยค่ะก็สิเป็นการที่ให้น้องเด้อค่ะมาแต่งหน้าให้ล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยค่ะมา
ฝีมือหลาขั้นเทพแล้วจ้าใครคิดว่ามันบ่สวยคิดผิดจ้ะ
แมนจ้ะเบิ่งกันเลย
แมวที่น่ารัก มาแบบชนเผ่าเลย สวยมากเลยจ้าหนากระสิเป็นแบบนี้แล้วจะแปลกๆนิดนึงแต่ว่า พอตอนเคี้ยวมันจะสวยมากเลย ค่ะอีกครั้ง เฮีย เนี่ยจ้ะเป็นแมวที่
ทุกคน
แมวน้อยที่น่ารัก อันนี้จะสีเกียแล้วตอนนี้แล้วแต่ละกำลังสีเกียจ้ะมันจะสวยมาก
เบิ่ง
เริ่มจากหน่วยตา เปิดเถิกนิดนึงเพื่อความสวยนี่แล้วจ้ะ
เยอะแยะขายดิ ว่าขายเลยร้านจอดเครื่องบินเจ็ต
บ่ฮอดเพราะว่า เป็นโบอิงมากกว่ามันน้อยไป เต็มปากไป หลากำลังสิมาหาหอยเด้อจ้ะ
How to ทายังไงให้หน้าลอย ทาแบบน้องนะคะ เจ็บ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 
เออได้แล้วได้แล้วผิวสม่ำเสมอเด้อจ้ะที่กสิเวประมาณนี้เด้อจ้ะ
โอ๊ย น้องโคตรแกงอ่ะ
แต่ละสิทาคอต่อเด้อจ้ะ หนาวคอหลายปะ
ฮะ เมื่อกี้รับตาโดนไปหน่อยสีฟ้าไปเลย
อ่ะเอาคอมา นี่แล้วจ้ะเมื่อเวลาที่ไอ้หนูทาเป็นคอเต้าเลยจ้ะมันก็จะเป็นประมาณนี้
อุ้ย เก่ง เอาแล้วไป
ต่อไปแล้วจ้ะหลักมาปัดคิ้วไอ้หน่อยแล้วจ้ะไอ้หน่อยมักใส่อันนี้หลักใส่นี่ปัดคิ้วไอ้หน่อยแล้วจ้ะ
จ้ะแม่จ้ะ
พร้อมไปจ้ะ
พร้อมกันแล้วจ้ะ พร้อมกันได้จ้ะ เบิ่งสิในกล่องก็ยังพูดว่าร้อยอ่ะฮะ
ทุกคนพร้อมไปจ้าที่ได้รับชมฝีมือละ เอาแบบไหนดีจ้ะ
มาคิว
ปัดขึ้นนะจ๊ะคิ้วแข็งแกรกเลย นี่จ้ะช่วยนะสวยมากนะถ้าให้สวยวะ อุ้ย แค่ลงมา
ปัดคิ้วขึ้นสิมันปัดคิ้วลง ปัดขึ้น นี่ปัด
ปัดจากไหนจ๊ะ
ปัดจังซี่ โอ้เห็นหน้าร้อยของที่แท้ ทุกคนเห็นนี่หยังบ่ มีกลางกระบาลแล้วบ่คนเนี่ย เห็นบ่
ไปอย่างบ่ร้อยค่ะ
ติดที่สวย
ไปจ้ะแล้วก็สิทา ลิปให้ไอ้หน่าจะเป็น ลิปสีปลาแรมปลาแรมจะแปลกๆนิดนึง นี่นะจ้ะไอ้หน่ามาค้าลิปมันอย่างเดียวแล้วจ้ะทาแค่นี้ก็สีชมพูแล้ว
เปล่า
ใช่ป่ะแบบปกติ
อืม
เป็นการขัดขืนจ้ะ อ่ะแล้วก็สิทาลิปต่อไปคือลิปอันนี้
อ้าว แค่นี้เหรอ
เขาก็จะได้อันนี้ต่อเลยจ้ะถ้าให้ปลาแรมปลาแรมนิดนึงนะจ๊ะ
แมนค่ะทุกคน
ทาแก้มมันบ่แต่ให้
บ่ถาบ่ถา ก็คือแปลงร่างได้
เจ๊จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะ ทาหมองปากข้างล่างต่อ พี่แค่ก็มีผู้จักไม่ได้
<laughs>
ทำไม่ได้จ้ะ เจ๊จ้ะ สีสวยๆประมาณนี้นะจ๊ะ
พอแล้ว
จะกินจะกิน นี่นะจ๊ะเป็นการทาปากข้างในที่เห็ดหูจ้ะอ่ะเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง
เห็นไหมอ่ะโอ้ อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป
นะจ๊ะก็สวยมากจ้ะเดี๋ยวเราก็สิทาลิปสีนะจ๊ะ
แม่นจ้ะทุกคนรีบสุดท้ายแล้ว
เป็นลิปที่ทาออกจากคืนได้จ้ะ ดีแล้วจ้ะหลังจากนั้นเราก็สิ
ทุกคนเห็นยังมั้
ยัง
เฮ้ยนาย
เยอะ บ่เคยฟัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สวยมากเลยจ้ะเป็นฝีมือที่หลายเฮ็ดเองโดยเฉพาะ <laughs> จากพังกลายเป็นพัง
เงินจากปังปุริกลายเป็นพังพินาศค่ะทุกคน
และก็มีของให้โชว์
นี่อย่างอ่ะ ฮะ
มันแค่ลงมาสีแล้วจ้ะสี
เออเจ็บอันนี้นี่
เป็นมันเป็นตั้งแต่กำเนิดแล้วจ้ะ
ปลอมมาก
กำเนิดจากจิ๋วจ้ะ
<laughs> เอาละค่ะทุกคนเมื่อกี้เด้อค่ะหลากับน้องเนี่ยก็ได้แต่งหน้าให้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
แม่จ้ะ
ค่ะต่อไปขอมาหวีผมก่อนเด้อค่ะ
จะมา
หวีผมกัน
ปวดหัวใจ
<laughs> เอาดำอีกแล้วเขากล้องเขากล้องเขากล้อง นี่เรียบร้อยละ
การแบบ
นี่แหละค่ะก็คือแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน พอแต่งเสร็จแล้วเด้อค่ะกะ
มันนี่ จะไปหอบฟางจ้ะ
ไปหอบฟาง <laughs> ค่ะทุกคน ไปหอบเวลาหอบฟางแล้ว
แม่จะแดดกันลมมากเลยเขาก็จะไปหอบฟางกันเลยจ้ะ
ค่ะทุกคนถ้าสั่นมื้อนี้หลาก็ขอตัวไปหอบฟางก็ได้ค่ะคัน
แม่จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนำด้วยจ้า
แต่มื้อนี้ก็ขอตัวไปหอบฟางก็เลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อันนี้เด้อค่ะพวกเราค่ะ หอบใบกกต้นไม้เด้อค่ะเพื่อให้เวลาเรารดน้ำหรือฝนตกลงมาเนี่ยมันจะได้ชุ่มชื้นจ้ะแล้วมันจะได้มีน้ำใช้ต่อด้วย
ไม่คิด ความเป็นจริง อยากลองเล่นภาษา เออ